เทรนด์ใหม่ เทรนด์ฮิต ตามติดเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นในรายการทีนอัปเดต
ช่วงนี้หยิบเรื่องราวที่ฮอตฮิตอินเทรนด์มากๆนะคะนั่นก็คือเรื่องของกัญชากัญชงค่ะที่เมื่อเปิดเสรีไปเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนนะคะประเทศไทยของเราก็คือปลดล็อกกัญชาให้ถูกกฎหมายใช้ได้ในทางการแพทย์นะคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยค่ะในท้องตลาดที่มีส่วนผสมของกัญชาอยู่ในนั้นค่ะซึ่งก็มีหลายคนกังวลเช่นกันว่าเอ๊ะมันจะมีโทษต่อร่างกายไหมจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะบอกเลยตอนนี้ทางอย.เนี่ยเขามีการออกมาคุมเข้มแล้วนะคุณผู้ฟังถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชาแบบนี้ต้องมีฉลากแปะแบบชัดเจนนะคะ เรื่องนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านเปิดเผยถึงข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องของการสื่อสารทำความเข้าใจแล้วก็การออกมาตรการค่ะเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการบริโภคอาหารผสมกัญชากัญชงค่ะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะคะเขารายงานว่ามีการออกมาตรการค่ะในการกำกับดูแลอย่างเคร่งครัดเลยในเรื่องนี้นะคะโดยมีการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขดูแลกำกับอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงค่ะให้มีคุณภาพมาตรฐานโดยคำนึงถึงข้อมูลความปลอดภัยตามหลักวิชาการค่ะทั้งเรื่องของการกำกับดูแลให้ผลิตภัณฑ์อาหารที่ใส่กัญชากัญชงนั้นได้รับอย.อย่างถูกต้องคุณผู้ฟังฉะนั้นดูด้วยนะถ้าจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรนะคะดูสัญลักษณ์ของอย.นิดนึงอย.นี่ไม่ได้แปลว่าอร่อยนะคะหลายๆคนนำไปแซวกันจนเป็นคำพูดติดปากจริงๆแล้วเป็นหน่วยงานนะคุณผู้ฟังถ้ามีอย.กำกับคือมีความน่าเชื่อถือสามารถบริโภคได้มีความปลอดภัยต่อร่างกายนะคะ มีการกำกับดูแลในเรื่องอะไรอีกบ้างนะคะก็มีในเรื่องของการกำกับให้ผลิตภัณฑ์ที่มีกัญชากัญชงผสมอยู่นั้นต้องมีฉลากแสดงนะคะเรื่องของข้อเสนอแนะการบริโภคเพื่อความปลอดภัยค่ะอย่างเช่นไม่ควรบริโภคเกินวันละสองหน่วยบรรจุรวมทั้งแสดงข้อความคำเตือนค่ะที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยบนฉลากผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงอย่างเช่นเด็กและสตรีมีครรภ์รวมไปถึงสตรีให้นมบุตรไม่ควรรับประทานนะคะหรือหากมีอาการผิดปกติควรหยุดรับประทานทันทีหรือผู้ที่แพ้หรือไวต่อสาร ที เอช ซี หรือว่า ซี บี ดี ควรนะคะระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารชนิดนี้และที่สำคัญให้กำกับไว้ด้วยว่าอาจจะทำให้ง่วงได้ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะหรือทำงานเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรกลและที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตต้องมีความปลอดภัยนะแล้วก็มีผลวิเคราะห์ยืนยันปริมาณ ที เอช ซี ที่ไม่เกินกฎหมายกำหนดด้วยและควรจะมีมาตรการกำกับดูแลสถานที่ผลิตและคุณภาพมาตรฐานของอาหารนั้นๆด้วยค่ะต้องดูหลายอย่างเลยคุณผู้ฟังเดี๋ยวนี้ถ้าจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างนึงนอกจากจะดูฉลากเรื่องของผลิตที่ไหน เชื่อถือได้ไหมต้องดูอย.ยิ่งถ้าเกิดมีกัญชากัญชงผสมอยู่ต้องดูในสิ่งที่ฟ้าใสบอกไปด้วยนะว่าแบบต้องบริโภคเท่าไหร่ถึงจะไม่เป็นพิษต่อร่างกายนะคะ นอกจากนี้ค่ะอย.ยังได้กำหนดมาตรการเฝ้าระวังอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงในท้องตลาดทุกช่องทางการจำหน่ายเลยและก็เก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยส่งตรวจวิเคราะห์ปริมาณของ ที เอช ซี และ ซี บี ดี และก็มาตรฐานอื่นๆไปยังกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หากว่าตรวจแล้วพบว่าไม่ได้คุณภาพมาตรฐานก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวดนะคะ ขณะเดียวกันอย.ได้ขอความร่วมมือค่ะไปถึงร้านค้าร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะในการจัดวางอาหารและขนมที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงให้เหมาะสมโดยแยกอาหารที่ผสมกัญชากัญชงจัดไว้เป็นกลุ่มเฉพาะค่ะจัดวางให้ลดการหยิบสินค้าเองหรือว่าต้องมีป้ายชัดเจนเลยว่างดจำหน่ายให้แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีและได้กำชับขอความร่วมมือผู้ประกอบการไม่ให้จำหน่ายให้กับผู้บริโภคที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีอีกด้วยนี่ก็เป็นมาตรการที่หลายๆคนรอคอยนะคะว่าเมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ยทำอย่างไรเราถึงจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นใส่กัญชงกัญชาแล้วหรือเปล่าและบางอย่างที่บอกว่าใส่แล้วเนี่ยควรจะมีข้อปฏิบัติอย่างไรบ้างการซื้อการขายเป็นอย่างไรนะคะเราก็เห็นแล้วล่ะว่ามีการขับเคลื่อนเรื่องของการปลดล็อกกัญชาและการใช้แบบถูกวิธีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ